มาแล้วค่ะทุกคน จะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไม นะคะ ตัวหมีเองต้องกินส้มตำเป็นประจำสงสัยไหมอ่ะไปดูเลย จริงๆอ่ะมันมีหนังสือหลายเล่มนะที่พูดถึง ส้มตำนะคะ แล้วก็พูดถึงตัว
像命运
สารอาหารที่อยู่ในส้มตำนะ
多偏心，
แต่ว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดเข้าใจผิด
点都不平均。
เดี๋ยวขอกิน
想念线
กับแกล้มก่อนเพราะว่า เผ็ด
有道门，
เมื่อกี้ใส่พริกไปเยอะเนาะ
常相对的人，
ก็ วันนี้ก็มี
如此颠倒的我们，
เมนูก็คือเป็น ง่ายๆนะคะวันนี้ก็
乖乖的被幸福处分。
ไม่รู้สึกผิดเพราะเรากินมื้อกลางวันไม่เป็นไรก็คือ ไก่จ้อกับไข่ทอดนะ
微笑皱纹，每人一分，在惩罚你比我笨。
อันนี้ที่เห็นข้างหน้าเป็นส้มตำปูปลาร้านะคะตำเองนะคะเนื่องจาก
就在我离不开你前，我也很难走远。
เราทำเองเรารู้ไงเราควบคุมได้ทั้งคุณภาพทั้งปริมาณนะคะ
感情就
ต้นทุนไม่ต้องพูดถึงควบคุมไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
多么爱你，当我想了又想几遍，
ซื้อแล้วบานปลายอ่ะ ใน ส้มตำมีอะไรบ้างเราก่อนนะคะในส้มตำนะคะ
不到清醒判断。
ก็มีเริ่มต้นตั้งแต่กระเทียมนะคะ มีพริกแห้ง
有可有手段，
มีตัวมะละกอ แล้วก็วันนี้แอบใส่แครอทเป็นนิดนึงนะคะ
留在甜蜜里兜转，
แล้วก็มีผักเคียงก็มีเอ่อตัวถั่วฝักยาว
手心间转在乎的明显，我们之间
ผักกาดขาวแล้วก็ตัว
一起并肩从晨光
อะไรนะถั่วพูเนาะ
到向晚。
เอาที่หาได้นะคะ ก็ใครที่ปลูกผักกินเองได้ก็โชคดีเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ ในนี้มีน้ำปลาร้านะคะ เน้นน้ำปลาร้าต้องปรุงสุกนะคะ แล้วก็พาสเจอไรส์นะ แล้วก็มีมะนาว มีเอ่ออะไรนะ มะเขือเทศนะคะ แค่นี้ ถามว่าบางคนบอกว่าขาดสารอาหารจริงๆ อันนี้ไม่ได้ขาดสารอาหารนะ แต่ว่าเรามาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเราจะได้ตัวกระเทียม
颠倒的我们，乖乖的被幸福处分。
ซึ่งกระเทียมเป็น เอ่อพรีไบโอติกนะคะพรีไบโอติกก็คืออาหารของตัวจุลินทรีย์ตัวดีนะคะ
微笑皱纹，每人一分，在惩罚你比我笨。
แล้วก็สองตัวมะละกอ
就在我离不开你以前，我也很难走远。
มะละกอเนี่ยเป็น เอนไซม์ปาเปนนะซึ่งมีประโยชน์ต่อ
感情就自然而
พลังงานชีวิตนะ แล้วก็ในแครอทก็มีวิตามินแร่ธาตุนะคะ
然。有多么爱你，当我想了又想几遍，
อะไรที่เรารู้นะ ในน้ำมะนาวสดก็มีวิตามินซีที่เรารู้เนาะ
做不到清醒判断。
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ
就让我
หลายคนคงทราบมาแล้ว แต่ยังคงสงสัยก็คือ
所有手段
ตัวน้ำปลาร้าอนามัยปลาร้าที่ปรุงสุกเนี่ย
留在甜蜜里兜转，
เขาเป็นโปรไบโอติกซึ่งจัดได้ว่า
手心间攥在乎的明显，
ส้มตำปลาร้าจานนี้นะคะ
我们之间
มีทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกที่เราต้องกินนะคะ
一起并肩从晨光到向晚。
ประกอบกับเอนไซม์ที่รวมอยู่ในจานนี้นะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราพอกินเสร็จนะคะ
就在我离不开你以前，我也很难走远。
เราก็มา ใช้ตัวโปรไบโอติก ซึ่งอีกหนึ่ง item ที่อยู่ในหมวดของโปรไบโอติกก็คือตัวชาหมักคอมบูชานะคะ
感情就自然有多么爱你，当我想了又想几遍，
เราก็ดื่มเข้าไป เพราะว่าอะไร เราไม่รู้สึกผิด
做不到清醒判断。
เรากินของทอดเราก็จัดการเรื่องขยะนะคะ
就让我baby 用过一切所有可有手段，
เรื่องย่อย เรื่องระบบการดูดซึมการขับถ่ายนะคะ
留在甜蜜里兜转，
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้หลายๆปัจจัยองค์ประกอบเนาะ
手心间攥在乎的明显。我。